สนับสนุนโดยให้ความคิดดีๆสมปรารถนาทุกประการเพปทีน
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของลุยข่าวร้อนนะคะลำดับข่าวสำคัญที่คุณไม่ตกประเด็นก่อนนอนในคืนวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บริเวณด้านหน้าธนาคารกรุงไทยสาขา5แยกโคกมะตูมในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะเป็นเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นจากนกเอี้ยงนะคะไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยไหม้บนเสาไฟฟ้าไหม้สายเคเบิลกับสายโทรศัพท์คือชาวบ้านที่เขาอยู่ในตึกแถวข้างธนาคารกรุงไทยบอกว่าเสาไฟฟ้าบริเวณนี้จะมีนกเอี้ยงมาเกาะอยู่บนสายไฟแรงสูงเป็นจำนวนมากอาจจะมีการช็อตของไฟเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงระเบิดดังขึ้นไฟดับไปช่วงหนึ่งด้วยจากนั้นก็เห็นเปลวไฟที่เหมือนกับไฟของดอกไม้ไฟค่ะจากสายไฟแรงสูงด้านบนไหลลงมาด้านล่างมาไหม้สายเคเบิลที่อยู่ข้างล่างชาวบ้านก็เลยช่วยกันเอาถังดับเพลิงมาฉีดสกัดไฟแล้วก็แจ้งการไฟฟ้าแล้วก็ดับเพลิงของเทศบาลนครพิษณุโลก ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าเครียดมากนะคะเพราะว่า บ้านที่อยู่ใกล้เคียงนั้นส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ค่ะในละแวก5แยกโคกมะตูมก็จะมีฝูงนกเอี้ยงมาเกาะสายไฟเป็นจำนวนมากทุกคืนแล้วส่วนใหญ่จะเกาะอยู่บนสายไฟแรงสูงสายบนสุดนอกจากเสียงดังก็ยังถ่ายมูลลงมาสร้างความเดือดร้อนที่สุดวันนี้ยังเป็นต้นเหตุให้เกิดกระแสไฟฟ้าช็อตด้วยจึงอยากจะขอร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาวิธีแก้ไขเรื่องนกเอี้ยงในเขตตัวเมืองพิษณุโลกนกเอี้ยงที่มาอาศัยในเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะใช้เสาไฟฟ้านะคะเกาะหลับนอนในเวลากลางคืนเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วละแวกที่พบนกเอี้ยงมากที่สุดก็คือสายไฟที่วงเวียนหอนาฬิกาแยกธนาคารกรุงไทยใกล้ๆสถานีตำรวจภูธรพิษณุโลกต้นไม้ใหญ่ที่สวน น่านนะคะแล้วก็พบว่าฝูงนกเอี้ยงจำนวนมหาศาลตอนนี้ขยายพื้นที่หลับนอนตามสายไฟฟ้าออกไปทั่วทุกมุมเมืองด้วยคือตอนเช้า นกเอี้ยงเหล่านี้จะออกไปหากินนอกตัวเมืองพอเย็นก็จะบินกลับเข้ามาเกาะสายไฟในช่วงเย็นทุกวัน มีอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ถือของหนักๆเวลาข้ามถนนด้วยนะคะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคุณหนูติ๋มภักดีโชติอายุ 47 ปีคุณหนูติ๋มนั่งรถโดยสารประจำทางออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดมาลงที่ข้างถนนบริเวณถนนสายร้อยเอ็ดสารคามตรงข้ามโรงเรียนบ้านโนนเมืองในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จะไปหาสามีสามีรออยู่ด้านหน้าโรงเรียนบ้านโนนเมืองแต่ว่าจุดเกิดเหตุมืดมากแล้วคุณหนูติ๋มเนี่ยหิ้วกระเป๋าสัมภาระอยู่หนักอึ้งทีเดียวก็ไม่ทันระวังรถเก๋งค่ะยังไม่ทราบรุ่นไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียนชนเข้าอย่างจังจนกระเด็นไปตกกลางร่องน้ำเสียชีวิตช่วงถนนที่คุณติ๋มข้ามไปเนี่ยเป็นถนนกว้างประมาณ4เลนนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ รถคันที่ชนคุณหนูติ๋มชนแล้วเนี่ยก็ขับหนีหายไปเลยทางจังหวัดมหาสารคามคุณหนูติ๋มก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุตำรวจกำลังติดตามผู้ขับขี่และรถคันก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ มาที่แนวคิดของผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการที่จะให้นักศึกษาวิชาทหารหรือว่านักเรียนที่เรียนรด.3 ปีแล้วเนี่ยยังคงต้องเข้ารับการคัดเลือกหรือว่าเข้าเกณฑ์ทหารอยู่วันนี้ในรายการคมชัดลึกโดยคุณจำขวัญเหลาเพชรได้เชิญนักศึกษาที่เรียนอยู่ในหลักสูตรวิชาการทหารนี้นะคะมาพูดคุยกันว่ามีความคิดเห็นยังไงนักศึกษาที่เชิญมามีทั้งชายและหญิงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ของผบ.ทบ.ลองฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
คิดว่า ถ้าเกิดว่าเปิดรอดอไว้หนูว่าดีนะคะ เพราะว่าไอเดียท่านอาจจะคิดว่ารอดอที่ฝึกอยู่เป็นทหาร รอยนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เราก็ถ้าอาจจะต้องการให้เวลาฝึกเพิ่มถูกไหมคะเพราะว่ามันก็น้อยกว่านี่มันไม่ได้แบบว่าเรียนรอดอแล้วต้องไปเป็นทหารเท่ากับทหารเกณฑ์ถูกไหมคะเขาอาจจะ
อืมอืม
ท่านอาจจะต้องการให้แบบมีเวลาเพิ่มเติม
อืม
ในการฝึกทหารเพิ่ม
อืม
เพราะว่าฝึกรอดอ ถามว่าหนักไหมมันก็หนักค่ะแต่ถ้าเทียบกับทหารแล้ว มันก็
มันน่าจะต่างอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะมันต้องต่างอยู่แล้วแหละค่ะ
เทียบกันไม่ได้เลย มันก็เทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะคะ และอีกอย่างคนที่เรียนรอดอส่วนใหญ่เป็นคนที่ ต้องเรียนหนังสือมีการศึกษาถูกไหมคะถ้าไม่มีการศึกษาก็เรียนรอดอไม่ได้
อืม อืม
แล้วคนที่เขาไม่ได้เรียนหนังสืออะค่ะเขาถ้าเกิดว่าเขาก็ไม่อยากเป็นทหารเหมือนกันนะ แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าเขาไม่ได้เรียนหนังสือถูกไหมคะก็เรียนรอดอไม่ได้อีก
อืม
อย่างนี้ก็ไม่เท่าเทียมกันใช่ไหมคะ
อืม
ทางนั้นคนที่ฝ่ายเลือกฝ่ายที่มีสิทธิ์เลือกว่า ฉันไม่อยากเป็นทหารฉันไปเรียนรอดอ จบแต่คนที่ไม่เรียนหนังสือฉันก็ไม่อยากเป็นทหารแต่ฉันไปเรียนรอดอไม่ได้เพราะว่าฉันไม่ได้เรียนหนังสือ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเกิดให้คนที่เรียนรอดอไปเกณฑ์ทหารด้วยก็จะมีความเท่าเทียมกันเพราะอย่างน้อยรอทหารเป็นทหารกองเกินใช่ไหมคะมันก็ เป็นฝึกเพิ่มด้วยเพราะศักยภาพมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเกิดกรณี แนวความคิดของท่านผบ.ทบ.เกิดขึ้นจริง มีทั้งรด.และก็มีทั้งการเกณฑ์ทหารด้วย
ค่ะ
ผมคิดว่าการเกณฑ์คงจะมีคนไปเรียนรด.น้อยลง เพราะสุดท้ายก็คือไปเกณฑ์ทหารดีกว่า และผมก็คิดว่าสิ่งที่จะตามมาในไม่ช้าคือด้วยระบบราชการของไทยเราเนี่ยมันมีปัญหา ตรงที่ว่าทั้งรด.และก็มันมีปัญหาทั้งในแง่ของการเกณฑ์ทหารที่มันมีการเปิดโอกาสให้คน ที่ค่อนข้างจะมีเงินหน่อยในการไม่ได้เป็นทหาร
อืม
เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมเห็นว่า เราควรยกเลิกรด.ถ้าเกิดสมมติแนวคิดนี้จริงๆนะครับเราควรยกเลิกรด.ไปเลยแล้วก็ใช้เกณฑ์ทหาร 100%
อืม
แล้วก็ผมยังมองต่อไปนะครับว่า สิ่งนี้มันจะสร้างความเท่าเทียมให้กับสังคมมากกว่า หลายคนอาจจะโต้แย้งนะครับว่า สุดท้ายถ้าเกิดสมมติมันมีการเกณฑ์ทหารเกิดขึ้นมันก็จะมีแค่พวกคนที่ไม่ค่อยมีเงินไปเกณฑ์ทหาร
อืม
แต่ว่าเราต้องคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่า เรา ยังเปิดช่องทางอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนที่ไปเกณฑ์ทหารก็คือคนจนอย่างเดียว
ถ้าตามความคิดของโรมนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้เกณฑ์ทหาร100%ผมคิดว่าน่าจะมีผู้หญิงร่วมเกณฑ์ด้วยนะครับ เพราะผู้หญิง
อืม
หลายคนนะครับที่อยากจะมีโอกาส
อืม
ปกป้องประเทศชาติเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ผู้ชาย
นี่ห่วงสุภาพสตรีมากเลยนะ
ครับผม
ค่ะแล้วว่าในมุมมองของคุณคิดว่าคือกองทัพเราใหญ่ไปไหมหรือเล็กไปจริงๆเราควรจะมีมากกว่านี้ยังไงคะการมีอยู่ของทหารนะคะ
เรื่องในกองทัพผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับ
อืม
ว่ามี กำลังพลมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามีไว้เพื่อความพร้อมมันก็ควรจะมีครับ
อ่า
ความรู้อะครับว่า มันควรจะมีมากหรือมีน้อยอะครับ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าการจะมีมากหรือมีน้อยสำหรับคนในสังคมผมเข้าใจว่ามันน่าจะกลับไปถามว่ากองทัพมีหน้าที่ทำอะไรบ้างอะครับ
อืม
ใช่คือ
อืม
หมายถึงว่าอย่างเช่นว่าต้องการมีทหารมากเพื่อเตรียมพร้อมไปรบอย่างเงี้ยแต่อีกมุมหนึ่งคือเรากำลังจะเปิดอาเซียนก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้อาจจะตกไปหรือว่าต้องการมีเพื่อบริการสังคมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะอยากมีคนเป็นทหารเยอะขึ้นก็ได้มันผมว่ามันอยู่ที่เหมือนมุมมองที่ อาจารย์ว่าเนี่ยครับว่าสังคมมองยังไงอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นก้าวแรกของดิดถ้าสมมติพี่ถามดิดแบบนี้คะก้าวแรกของดิดดิดคิดก่อนเลยว่าเรามีกองทัพไว้เพื่อหน้าที่อะไรณวันนี้ป่ะคะ
ใช่เพื่อจะได้ตอบโจทย์ได้ครับ
อืม มันถึงจะออกแบบได้
ว่าควรจะมีมากเท่าไหร่
อ่า
ใช่ไหมครับถ้าคนเข้าใจได้อย่างเงี้ยจะโอเค
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างเงี้ยผมว่าการเดินในสังคมเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้วิธีคิดที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะปฏิบัติในพรุ่งนี้
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับเมื่อกี้คุณขวัญยังพูดเลยว่าเป็นการโยนหินมาเพราะฉะนั้นหินมันลอยมาแล้วเนี่ยคำถามก็คือว่าแต่ว่าผมว่าเจตนารมณ์ของคนก็คือว่าเราอยากมีกำลังพลที่ดีไม่ว่าเขาจะเป็นทหารประจำการทหารกองประจำการหรือทหารกองหนุน
อืม อืม
กำลังสำรองต่างๆเนี่ยเราอยากมีกำลังพลที่ดีว่าเมื่อถึงภาวะหนึ่งที่ประเทศชาติต้องใช้เนี่ยเรามีเขา เพราะว่าถึงเวลานะครับอยากให้มองย้อนกลับไปว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเมื่อประเทศชาติเกิดภาวะอย่างนั้นเนี่ยยุคที่ผมบอกว่าคือคนมันหิ้วกระเป๋าออกไปนอกประเทศคือคนที่เขามีทางเลือก
ค่ะ
แต่คนที่ไม่มีทางเลือกอย่างผมหรือว่าใครเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่เพื่อรอว่าเราจะรอดหรือไม่จากการที่มันเกิดขึ้นมันก็คือโอกาสไงฮะ
อืม
แต่วันนี้หลายคนจะบอกว่ามันอาจจะไม่เกิดแต่ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าในอีก 10 ปีจะเกิดหรืออีก5
อืม
ปีแต่ถามว่าอย่างที่บอกว่าจะไปเตรียมวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปเข้าสู่มันก็คงใช้ไม่ได้มันคือวิชาชีพ
ฝึก 48 ชั่วโมงไม่ทัน
ไม่ทันครับมันคือวิชาชีพครับมันคือวิชาชีพซึ่งก็มีกลไกของการพัฒนาการของวิชาชีพ
เข้าใจค่ะ
มีความเห็นจากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนพลโทวิชิตศรีประเสริฐนะคะว่าที่ผ่านมา ทางหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนก็มีแนวความคิดที่จะให้นักศึกษาวิชาการทหารยังต้องเข้าเกณฑ์ทหารอยู่อย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าอนุสัญญาเจนีวาห้ามไม่ให้เด็กฝึกอาวุธทำให้นักศึกษาวิชาทหารไม่สามารถฝึกอาวุธได้อย่างเข้มข้นเหมือนกับการฝึกทหารเกณฑ์แต่ว่าการจะผลักดันให้แนวคิดนี้เกิดขึ้นได้จริงก็ยังต้องแก้ไขในระดับกฎกระทรวงกลาโหมค่ะพลโทวิชิตบอกว่าปีหนึ่งปีหนึ่งนั้นจะมีนักศึกษาวิชาทหารกว่าแสนคนเรียนจบจริงประมาณ 80,000 คนถ้าหากว่าเปิดให้มีการเรียนรด.มากขึ้นจะเกิดความเหลื่อมล้ำแน่นอนเพราะว่าคนที่เรียนรด.ได้ก็คือคนที่จบม.3 แล้วก็ต้อง กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนเท่านั้นด้วยนะคะ แต่ว่าคนที่ <coughs> ขออภัยค่ะคนที่ไม่ได้เรียนจบม.3 แล้วก็เข้าตลาดแรงงานก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนรด.
และข้อเน้นย้ำการปฏิบัติ
7:30 น.ตำรวจออกติดตามโจรใต้ที่บุกยิงพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นคนไทยพุทธ4คนมารับซื้อผลไม้โดยใช้อาวุธปืนจ่อยิงเข้าที่ศีรษะเสียชีวิตทั้ง4คนเหตุเกิดในพื้นที่ตำบลกรงปีนังอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา 9 นาฬิการัฐมนตรีวัฒนธรรมสนธยาคุณปลื้มบอกว่าขณะนี้กำลังพิจารณาศึกษากรอบเวลาในการขอพระราชทานอภัยโทษเนื่องจากกำนันเปาะอยู่ระหว่างการรับโทษซึ่งเป็นไปตามสิทธิทางกฎหมาย 10 นาฬิกาโจรอุดรย่ามใจแค่ชั่วข้ามคืนหวังรอจังหวะก่อเหตุชิงทองซ้ำขณะเจ้าของร้านจำได้คว้าปืนยิงใส่โดนขาคนร้ายเต็มๆแต่ยังไม่หยุดวิ่งหนีสุดท้ายไปไม่รอดถูกตำรวจรวบทันควัน 11 นาฬิการองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงสั่งการสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการแจ้งความกับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างโรงพัก 396 แห่งฐานฉ้อโกงพร้อมให้นำข้อมูลทั้งหมดส่ง DSI และยื่นเรื่องต่อไปยังปปช. 11:30 น.พระวัดเขาทุ่งวัวจังหวัดชลบุรีคลุ้มคลั่งปาดคอลูกศิษย์วัดคนสนิทหวิดขาดหลังมีปากเสียงกันหลังก่อเหตุเสร็จพยายามหลบหนีแต่ไปไม่รอดถูกจับสึกและดำเนินคดี 12 นาฬิการัฐบาลจัดเต็มมีมติเห็นชอบหยุดยาวสงกรานต์5วันรวดตั้งแต่ 12 ถึง 16 เมษายนหวังให้ประชาชนกลับภูมิลำเนาสะดวกขึ้นคาดลดปัญหาการจราจรติดขัดได้ 12 นาฬิกาสนธิกำลังเจ้าหน้าที่กว่า100 นายบุกจับเจหมะวานิผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีวางระเบิดโรงแรมลีการ์เด้นหาดใหญ่ขณะซ่อนตัวที่บ้านญาติในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานำส่งสชต.สอบขยายผลเพื่อล่าอีก2ผู้ต้องหาร่วมก่อเหตุ 12:30 น.นายกยิ่งลักษณ์ได้รับรายชื่อผู้ที่จะทำหน้าที่แทนชุมพลศิลปอาชาจากประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วยืนยันไม่สะเทือนเก้าอี้พรรคเพื่อไทยกิติรัตน์ ณ ระนองไม่ถูกปรับออก 12:30 น.ประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติอุกฤษมงคลนาวินเสนอแนวทางการออกพรบนิรโทษกรรมโดยให้นายกรัฐมนตรีและครม.เป็นเจ้าภาพเสนอเรื่องสู่รัฐสภาวาระเร่งด่วน 13:30 น.รองโฆษกศูนย์เลือกตั้งผู้ว่ากทม.พรรคเพื่อไทยร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์ยืนยันพรรคเพื่อไทยไม่ได้แทรกแซงการทำผลสำรวจของสำนักโพลสถาบันต่างๆเชื่อทุกสถาบันมีจริยธรรมคุณธรรมในการทำงาน 14 นาฬิกาตำรวจนครบาล 6 ตำรวจสน.พลับพลาชัย 1 กองบังคับการตำรวจม้าร่วมกับภาคประชาชนเอกชนและอาสาสมัครที่อาศัยในพื้นที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายรณรงค์เฝ้าระวังอัคคีภัยช่วงเทศกาลตรุษจีน 15 นาฬิกาสสประชาธิปัตย์อดีตรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าไม่มีความกังวลกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษจะทำหนังสือเชิญมาชี้แจงกรณีโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจ 396 แห่งและแฟลตตำรวจอีก 163 แห่ง 15:30 น.รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฝ่ายจราจรพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรบอกว่าตำรวจจะตั้งด่านตรวจทุกวันไม่มีวันหยุดราชการเช่นเดียวกับ 7-Eleven และรายงานผลการจับกุมผ่านระบบไลน์ของบก. 02 16 นาฬิกากรมราชทัณฑ์แจงไม่ได้ให้สิทธิพิเศษแก่นายสมชายคุณปลื้มหรือกำนันเปาะชี้การย้ายกลับเข้ามาในเรือนจำขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์และไม่ตีตรวนเพราะผู้ต้องขังป่วยหรือเป็นผู้สูงอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป 17:30 น.ศาลบังคลาเทศตัดสินจำคุกตลอดชีวิตผู้นำพรรคฝ่ายค้านจากความผิดตั้งแต่สมัยสงครามเรียกร้องเอกราชเมื่อ 42 ปีก่อนทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนประท้วงและปะทะกับตำรวจจนมีผู้เสียชีวิต 1 ราย 18 นาฬิกาประกาศวงร็อกหญิงล้วนวงแรกของแคว้นแคชเมียร์ในอินเดียยุบวงแล้วหลังเปิดคอนเสิร์ตได้ครั้งเดียวเนื่องจากสมาชิกของวงถูกวิจารณ์อย่างหนักผ่านสื่อออนไลน์และถูกขู่ฆ่าจากกลุ่มเคร่งศาสนาขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะพรุ่งนี้กลับมาลุยข่าวร้อนด้วยกันอีกครั้ง 23 นาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ